6ลบ6เท่ากับช่องว่างนะคะ 6 มีดินสอ6แท่ง นักเรียนทำหายหมดเลย6แท่ง นักเรียนจะเหลือดินสอกี่แท่ง คิดเองนะคะ เสร็จแล้วไปดูข้อ2กันข้อ2ข้างล่างนะคะ4ลบ0นะคะ4ลบ0 0มันไม่มีค่าแล้วลบออก0นิ้วนะคะมีอยู่4นิ้วลบออก0นิ้วจะเหลืออยู่เท่าไหร่นะคะใส่ลงไปเลยนะคะ ต่อไป3ลบ2เท่ากับเท่าไหร่นะคะ มีช็อกโกแลต3อันนะคะ ให้น้องไป2อันนะคะ เราจะเหลือช็อกโกแลตกี่อันนะคะใส่ลงไปเลยนะคะ ต่อไป6ลบ1เท่ากับเท่าไหร่นะคะ มีลูกแก้ว6ลูกนะคะทำหายไป1ลูกจะเหลือลูกแก้วกี่ลูกนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะคำตอบที่ได้นะคะ ต่อไป7ลบ5เท่ากับเท่าไหร่นะคะ มีอยู่7เอาออกไป5จะเหลืออยู่เท่าไหร่นะคะต่อไปดูช่องที่2นะคะ8ลบ7เท่ากับช่องว่างนะคะ มีอยู่8มีอยู่8ชิ้น หักออกไป7ชิ้นนะคะ จะเหลืออยู่กี่ชิ้น ต่อไป6ลบ4เท่ากับช่องว่างนะคะ มีลูกเจี๊ยบ6ตัวนะคะเดินหนีไป4ตัว จะเหลือลูกเจี๊ยบกี่ตัวใช่ไหมคะ ก็คือนับ4ไปหา6นะคะกำมือเลข4ไว้4แล้วก็5 6นะคะจะได้กี่นิ้วเอ่ยจะได้กี่ตัวคะได้เหลืออยู่2ตัวใช่ไหมคะใส่ลงไปตรงนี้เลยนะคะ ต่อไป3ลบ1เท่ากับเท่าไหร่ มีหนังสืออยู่3เล่มนะคะ ให้เพื่อนยืมไป1เล่มนะคะเราจะเหลือหนังสือกี่เล่ม ใส่ลงไปเลยนะคะ ต่อไป5ลบ0เท่ากับเท่าไหร่นะคะ คิดเองนะคะวันนี้คุณครูเคยบอกแล้วว่า0มันมีค่าไหมนะคะใส่ลงไปเลยนะคะ ต่อไป5ลบ1เท่ากับช่องว่าง มีอยู่5นะคะหักออกไป1จะเหลืออยู่เท่าไหร่นะคะเป็นผลลบที่ได้นะคะใส่ลงไปตรงนี้นะคะ ต่อไปข้อ ต่อไปเลยนะคะ8ลบ5เท่ากับเท่าไหร่นะคะ มีอมยิ้มอยู่8อันนะคะ แบ่งให้เพื่อน 5 อันนะคะ จะเหลืออมยิ้มกี่อันนะคะ ใส่ลงไปตรงนี้เลยนะคะ ต่อไป6ลบ2เท่ากับเท่าไหร่ หรือว่านักเรียนชูนิ้วมือมาก็ได้นะคะมีอยู่ 6 นิ้วนะคะ ชูมา 6 นิ้ว เอาออก 2 นิ้ว จะเหลือนิ้วมือกี่นิ้วนะคะ ใส่ลงไปตรงนี้นะคะ ต่อไป8ลบ0เท่ากับเท่าไหร่นะคะ8ลบ0เท่ากับเท่าไหร่นะคะอ้าวทำเองเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ดูหน้าต่อไปเลยนะคะ หน้าที่ 21 นะคะ